เอาอะไรปะ
อ้าวเอาผมเอาครับผมเอา เอา
เอาอะไรครับ
เอาไอ้นี่ก็ได้คอเต่าก็ได้คอเต่า
เอากี่ชิ้น
เก้าพันได้ชิ้นเดียวไหมครับ
ผมได้อันนี้นะในผมไม่ได้กดใช้ส่วนมาก
อ๋อโอเคได้ได้ได้ อุ้ยธนูนี่
โอ้คุณ คุณกันเงินธนูสุดยอดผมไปเลย
เฮ้ยเราต้องมั่นใจใน เชื่อผม
มั่นใจในอะไรทำไมถึงคุณตัดวะ
เราต้องมั่นใจ
<chuckles> มั่นใจอะไร
<laughs> มั่นใจใน
ไม่มั่น
ความคงกระพัน
เลย
ไม่มั่นใจอะไร
ความคงกระพัน
อ๋อ เดี๋ยวนะผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เนี่ยหลอด เออ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะผมขอดูอะไรก่อน
หลอดผมไม่เหมือนเหมือนพิการอ่ะไม่อย่างเงี้ย
ได้โอเคพร้อมแล้วอ่ะ
มามาหากูมา ไปไหนวะเนี่ย
ตีผม
เออ
มาไล่ผม
แล้วมันทำไมอะไรธนูละ เออ
จริง
เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้ว
บอกแล้วอะไรแล้วบอกพูดเรื่องพูดบอกแล้วอะไรแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปมาเดี๋ยวนี้ นี่
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ย
บอกว่าทำไมเล่นนักเวทแล้วไม่เป็นไร แดดมันมีไอเฟรมเยอะกว่า
อืมใช่ กินแต่ไม่น่าเยอะอยู่นะผมว่า
อืม
เวอร์จิวว่ะ อุ้ยมาถึงเวอร์จิวเลยเว้ย
โอเคได้
กรุณาจองสายการบินของท่าน
โอ้ย
อยู่ในนี้สบาย ผมมองคนดูตีมันชิวๆเลยนะ อุ้ยไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วแม่งเกือบโดดเข้าปากมันแล้ว
เอาละครับไปอู้มา ลืม
อุ้ย
เอามึงไปไหนอะ
นี่ กัดผมมึงมากัดผม
โอ้โห รุ่ม โอ้ยแล้วกูวิ่งมาโดนเลยไม่โดน หาไม่เจอหรือเปล่า
โอ้ยอยากเข้าไปใกล้เด้อ
โอ้ย แล้วแม่งเสือกแบบท่ายนี่พอดีโอ้ยแหลกแหลกแหลก ลืม
คำราม
เออเออ เออ
เองผมไม่เป็นไร
พวกไอเทมนี่มันกดทับกันไม่ได้ใช่ปะ
อะไรนะครับ
ไอเทมกดใช้อะ
อันไหนนะ มันต้องดูว่าอันไหนเป็นของแต่ง แป๊บหนึ่งนะให้นักเวทเขาทำสมาธิในการหลบกัน <laughs> เฮ้ยมึงอย่า
บอกว่าไม่ต้องขอโทษได้
มึงเลงกูบ้างดิวะ อีบ้าเอ้ย
มันกัดผมตายเลยเมื่อกี้ไล่อยู่ทุกท่านอยู่
เล็งอยู่
โอเค
โอ้ย กูเดินตามมึงจนเหนื่อยเหนื่อยกว่าไอ้นี่อีกอะ
ปืนทุบมัน เออ ทุบพื้น
อ่ะตัวจิวอีกแล้ว โอ้ยสวย
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกตัวคิว
เฮ้ยมาบอกแล้ว
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ตาย
ปาดเลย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 วิ่งเข้าไปปาดเลยใช้ได้เหี้ยอะไร
ตาย
วิ่งไปปาดเลย
ใจได้ไหม ผมอยากดูหลอดไอพีผมอะ แคปไว้
อือ อืออีกสักรอบอือ อือ
เนี่ย
ดูดไม่พัก
โอ้โหยาผมใช้แค่ขวดเดียววะเนี่ย
บอกแล้วถ้ามันตายก่อนยาก็ไม่จำเป็น
เย็ดเค
เออ
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปแวะเก็บโบสถ์ทุกที่เลยใช่ปะ
เออเออเออ
ก็วิ่งไล่ฟาร์มเลย
ต้นตี